มีหม้อให้ดู
ไม่เอาพี่อ่ะ
ถอนต้นเลย
ทำต้นเลย
เขาน่าจะคิดถึงน้องนั้นนะ
แสดงว่า แกงเราแม่งน่าจะหอมอ่ะน้าแม่งเธอต้องเดินมาดูอ่ะ
อือหือ หอมจริงพี่
ของจริง
ฮะ เดี๋ยวให้ผมนะ พี่แบงค์เขาถามว่าเขาไม่เคยเจอผมเลย
ผมไม่เคยเจอเองก็เจอไปคลิปหนึ่งแล้วด้วย
นี่หอมจริงพี่หอม
มีต้นถั่วแบบนี้มีถั่วแค่ ไม่ได้เดิน
อ๋อเขาเขาบอกเขาไม่ได้มองผมเลย เขามองเลยพี่
อ๋อ
เขาบอกเขาไม่เคยเจอผมเลย
อืมนี่หม้อหนึ่งเต็มเต็ม
โอเค
ไง
ให้เขาชิมมาพี่ให้ชิมมา
ทุกคนผม ยังไม่คิดว่านะไม่ทราบว่าซี่ก็
อืม
เออ
ซี่ป่ะหมอ
เออ
ผมถามว่าขอดูหน้าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้พี เอฟ ซีดูหน่อยเขาบอกไม่ได้เลยอ่ะ เต็มหม้อเลยเดี๋ยวรอให้มันเส้นนิ่มกว่านี้ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซีลุงป้าน้าอานะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเย็นแล้วประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับก็น้องหลงก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะน้องหลงมาใครวันนี้
มากับน้าเขา
น้าเขาและตอนนี้น้าเขาไปไหน
ใช่ เขาไปล่าสัตว์แล้ว
อ๋อเขาไปล่าสัตว์แล้วโอเควันนี้น้องหลงนะ
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็น้องผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงลี้ภัยเนี่ยตอนนี้เขากำลังไปเล่นน้ำอยู่ข้างล่างนู้นวันนี้ก็นอนที่นี่คือผมนอนในกระต๊อบนี่เงียบไหมน้องใหม่
เงียบพี่
เงียบไหมน้องวิน
เงียบพี่
เงียบจัดเลยนะแล้วก็บรรยากาศโคตรดีผมบอกให้
น่ากลัวเลย
คือกลางวันเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่พี่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะน่ากลัวมากๆและตอนนี้ของเรามาถึงแล้วนะครับผม
ผมไม่กล้านอนกับพี่หรอก
ผมก็ได้ยกหม้อจานมา
นี่ มีหม้อมา
แล้วก็ตะแก๊ส
แล้วก็
มีหม้อแล้วก็มีเตาแก๊สของเราด้วยนะครับนี่เตาแก๊สนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
น้าก็ช่วยผมยกขึ้นมา
เดี๋ยว น้าเขาได้แบกช่วยแบกปะ
ช่วยแบกแบกเตาแก๊ส
นี่เป็นเตาแก๊สนะครับผม
หนักเรื่องหนัก
เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวให้เขากินกันนะแล้วก็ น้องหลงที่พี่ให้ซื้อมาได้เอาปะมาม่าพวกมาม่า
ผมได้ซื้อมาม่าผักลูกชิ้นมาแค่นี้เลย
โอเค มีมาม่า มีมาม่ามีผักแล้วก็มีลูกชิ้นนะเดี๋ยวเราจะไปทำให้เขากินนะหรือว่าแล้วก็ไปดูบรรยากาศช่วงเย็นๆกันอีกทีนึงทุกคนตอนนี้สี่โมงห้าโมงแล้วแดดก็เริ่มออกบรรยากาศกำลังสวยทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางกันต่อดีกว่าไป
ไปพี่
ไปครับไปหาเขาดีกว่าไป
นะพี่ไป
โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทำกับข้าวให้เขากินกันนะ วันนี้ก็ได้คุยกันทั้งวันอะ คุยกับเขานะตอนเรากินข้าวเสร็จเราก็คุยกันนะ ผมอยากให้เขาเนี่ยได้เห็นแก๊สเกิดอะไรแบบเนี้ยก็ว่าเขาเคยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ วิน
ครับพี่
เอ็งว่าเขาเคยเห็นไหม
ไม่น่าจะเคย
ไม่น่าจะเคยหรอกอันนี้เป็นหม้อประจำ
ครับพี่
เดินป่าของพวกเราเลยนะ
ป้า ป้า พ่อประจำการของเรา
อืม ไกลมืดเลยนะดูในป่าเนี่ยมืดนะ พอสี่โมงห้าโมงเงี้ยในป่าเนี่ย
มืด
มันจะเริ่มมืดอืม
ไม่ใช่พี่ลงลงมาทุ่มกว่านี้
โหตอนนี้ผมเดินขึ้นมาก็น่ากลัวนะ
เอ็งเดินขึ้นมาน่ากลัว กลัวอะไรอ่ะ
เขาอยู่เขาอยู่
อยู่ที่ใช่พี่
เขาเล่นน้ำ
อืมเขาอยู่เขาอยู่ไหม
อืม
เขาเล่นน้ำหาอะไรเล่นอะดิ
ใช่ใช่
ฮะ หญิงรีบพายไง น้องนันไม่ได้มาด้วยอะดิ
ไม่ไม่ได้มา
เรียบร้อย
เขาติดธุระพี่
น้องนันติดธุระอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกเขาจะไปไหน
พี่ว่าไม่พ้นจากการหาเห็ดหรอ
เออเขาน่าจะไปหาเห็ด
พี่ว่าน่าจะไปหาเห็ด
เพื่อนเขาชวนเขาไปหาเห็ด
เออกูหนอ กูหนอ จอเฮโจเออวิเกือบลื่นเลย
เดี๋ยวพี่
จอเฮโจเออวีเรียกว่าก็บวยเหมือนนี่แหละอ้อ เดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆดีๆดิ
นี่เป็นสวน
ท่าไหน
กับมือ
น้องใหม่ตรงไหนดีวะน้องใหม่
ตรงนี้พี่สนุกนี้พี่
ที่ได้บรรยากาศหน่อยอ่ะ
ได้ตรงนี้ได้ปะ
ไม่ได้อยู่
สวยๆหน่อยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ได้อยู่พี่
ไหน
เนี่ย
ตรงเนี้ยนะ
นี่ฟังดูฟังดูได้ปะ
พี่ว่าตรงนี้ดีกว่ามั้งมันจะได้เห็นน้ำด้วย
ฟังดูฟังดูนะ
พี่ว่าตรงนี้ดีกว่า
ใช่พี่
เดี๋ยวเราจะ ไอ้นี้นะ ตรงนี้ดีกว่าหมอ
เออตรงนี้ตรงนี้เออกว้างดี
กูกูกูโน้ตอะตัวว่า เขาจะมาอ่อนนี่นะ อ่ะจัดการเลยพวกเรา น้องเวนล้างหม้อก่อน คือน้ำเนี่ยทุกคนนะน้ำเนี่ยสามารถใช้กินใช้ดื่มได้นะผมถามนะผมเสร็จแล้วนะมันเป็นน้ำที่สะอาดนะ ไปเดี๋ยวเราจุดแก๊สกันก่อน
นี่
พลิกด้านพลิกด้านน้องหลง โอเคบ้ามาจีบ่ะ
เล่นเล่นดีกว่าเนาะ
ในที่เขาข้อก็ได้กันเลยเว้ย
ฮะ
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นเลยนะ
ไฟแช็กเอา ไฟแช็ก
นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยพี่
อ่ะ
ให้มันแน่นเลย
เอา
เดี๋ยวแบบต้องทำให้มันแน่นก่อนไม่ไม่ไม่ตรงพี่
น้องใหม่ชุดมึงทั้งวันก็ยังไม่แห้งนะ
นี่ดึงให้มันตรงก่อน
พี่บอกแล้วชุดมึงไม่แห้งหรอก
ไฟแช็ก
ให้ไปแล้ว
ไปยัง
เปิดเลย
เปิดเลยไม่กลัวไม่ต้องกลัว
อืม
เออ
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ถ้าเปิดแก๊สมันก็ต้องขึ้นอ่ะดิน้องวิน
พอได้เปิดให้เปิดนี่นะพี่ผมจุดแม่งขนาดนี้นะ
อ้าวจุดแก๊สกันไม่ได้
จะเปิด
กลัวอะไรกัน
เออ ไปยัง เนี่ย อ๋อไม่มีนี่ยังไม่เปิดยังไม่เปิด ยังไม่เปิด
อะไรวะ
ติดเปล่า ติดเปล่า
ไม่ติดพี่
ไม่น่าจะติดแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่พี่
อืมเฮ้ กูได้ในเลยที่ซีช่วยอย่าว่าจะก็คลอนนี่นะอ้อดักเลย ติดเปล่า
แป๊บนึงพี่
เป็นไหมเนี่ยสรุป
ด้วยอ๋อ
ดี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 
อ๋อแล้วลง
ได้จัง
ไม่มันต้องกดลงพลังด้วย มันต้องกดไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้ไอตัวนี้
เด็ดป่ะ อืม เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวผมไปดูน้องๆก่อน ผมรู้สึก
เออ มา
จะไม่ได้เรื่องซะแล้ว
พอไปพอไป
งั้นละอย่างเงี้ย
เออ
ว้าวว้า
ว้าว
ว
นี่เลย
แชร์เลยที่
ได้ยัง
ติดเลยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาต้มน้ำให้มันเดือดก่อนมันจะได้ฆ่าเชื้อไปเลย
ไม่ต้องต้มน้ำให้มันเดือดต้มไปเลย
ใส่ใส่ไปเลย
ไม่มันจะได้ฆ่าเชื้อไงพี่
ฮะ
ฆ่าเชื้อไปเลยไง
ต้มน้ำให้มันเดือด
อืม
แล้วแต่
นี่ดูแล้วเนี่ย
ใช่
ดูเลย
ว่าจะจุดติดโอ้
หักหักดูเลย
น่าคือ
ดูดู
ใจเย็นน้องลงใจเย็นเอาให้น้องไป คือว่าอ๋อช่วย
เออเดี๋ยวที่คุยบ้า
อืม
อืม
ไม่หรอก มันมันจะขึ้นมันจะขึ้น แต่มันขึ้นมาขึ้น
เย็นไม่ใช่
ทุกคนนะเหมือนเหมือนเขาไม่เคยเห็นนะว่าพวกเราทำอะไรกัน เนี่ย เหมือนเขาไม่เคยเห็นนะว่าพวกเราทำอะไรกันอ่ะ อันนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบยาวๆไปเลยนะ
วันนี้น่าจะอร่อย
น้ำร้อนยังเองใส่ลงไปเองบอกเองจะฆ่าเชื้อ
ก็เขาใส่ไปแล้วเราก็ใส่แล้วไง
อ้าว เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อน
เออ
ก็ ของแท้พี่
ครับพี่ใหม่ พี่ใหม่แล้วก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
แล้วก็เลเกที่อะคุณหรอ แล้วก็เกที่
ว่า เออเป็นแดงนะครับ
เออเออ
โอ้โห
เออ
เขาบอกว่าเขาจะ
ไม่
เราจะเรื่องอะไร
นั่งเล่นน้ำก่อนนะเดี๋ยวสุกเดี๋ยวผมจะเรียกเขา
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
จะร้อนยังไงมันจะมี
อืม
เมื่อกี้ก็ได้ป่ะเบ๊
อะไรนะ
เมื่อกี้
เดี๋ยวเพิ่งใส่
เดี๋ยวค่อยใส่ลูกชิ้น
ได้แล้ว
เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อน
ใช่ใช่ อุ้ย
เฮ้ย
เอาปะ
ล้างล้างก่อนสิเห็ดฮะ
อ๋อ
มานี่
เดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนพวกผักน้องหลงเอาผักมา
เอามา เดี๋ยวล้างก่อน
เราจะไปล้างกันก่อน เนี่ยล้างกันก่อน เพราะเราซื้อมา อืม
มันใส่ผักที่ถูกต้องต้องฉีกนะครับ มันก็จะได้
ผักนี้น้องหลงชอบใช่ไหม
ใช่ชอบมาก
อืม
ผมโคตรชอบเลยพี่
มากินเดียว
พ่อพ่อมาตะลุเต้เดี๋ยวป้าเพิ่งไปก่อน
อืม เออเดี๋ยวนี้
โอเค
เออ
โอเค
เออสบาย
อันนี้ก็ เป็นลูกชิ้นนะทุกคนลูกชิ้น
ใส่เข้าไปทั้งถุงเลย
บ้าวะ ต้องล้างก่อน
ล้างเลย
อืม
ทำไป คนได้มากัน ไม่เคยไม่เคย
ไกลมือแล้วเนี่ยวะ
ใช่
ใกล้แล้วพี่ยังใกล้แล้ว แล้ว
มันไม่ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไป
เย็นเย็น มันเดือดน้ำมัน มันล้ำเนี่ย
ใส่น้ำมันลงไปก่อน
มันคือเราก็ดีนะ
ใส่น้ำมันลงไปก่อน ถ้าอยากใส่พี่
ไอ้ นี่ไง
อืม
บ้านเชียวอ่ะอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อน
เก๋เว้ย
แม่เดี๋ยวกว่าก่อนเนี่ยแม่เดี๋ยวกว่าให้กว่าตีอยู่ว่า แม่หม้อ วางไว้เดี๋ยวค่อยไอ้นี่
อืม เฮ้ยร้อนหมดเลย
เขาบอกว่าเขาอยากดูนะว่าพวกเราทำอะไรกัน นี่วันนี้ก็ เต็มสูบเลยนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู
อะไรวะ
นี่ เต็มหม้อเลยอ่ะ คือ เดือดนี่นะอ๋อวะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกินกันแล้วก็ให้เขากินเขาลองชิมดูนะ เนยเคยออกเอาเว้ยกระเจ้าเว้ย
อืม
เขาบอกเขายังไม่เคยชิมแบบนี้นะ
เป็นมาม่ามาม่าต้ม มาม่าสำเร็จ
ดักเรียนเขาเนยเคยที่กับเขาข้อกอ่ะ
มาม่ามาม่าสำเร็จ
ดักเรียนเนยเคยที่เขาข้อกอ่ะ
มาม่าสำเร็จรูป
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นไฟแบบนี้นะ <laughs> ผมก็งงกับเขา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
อีกหม้อ
ฮะเนาะที่คดีเนี่ยว่าโอ้ยเจ้าอยู่ชัว
เขาถามว่า เขาถามว่าทำอะไรกันอะ
น้ำ
ทีนี้ เธอว่าเราลืมอ้อเดี๋ยวขึ้นไปซื้อหรือเบื่อ
โอ้โหได้อาจารย์มีชู ผมบอกใจเย็นนะรอให้มันสุกก่อน
เดี๋ยวเอามาช่วย
เออก็เบื่อวะ เลยเจ๊วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ชิโนกว่าซีวะ นี่นอกตึกเคควานี่เนี่ยซีหรอ
คือว่า
กูชื่อกูชื่อจอ
มันก็สบายดีนะพี่นะ
กูชื่อตึก
พี่นะ
อะ
มันก็สดใสสบายดี
ที่นี่มันก็เริ่ม
สดชื่นอ่ะ
ใช่แต่มันก็เริ่มเย็นแล้วไง
แต่พี่ไม่ค่อยมา พี่ไม่กล้ามากางเต็นท์นอนมากลางคืนแม่งหนาวเกิน
กลัวมันมีสัตว์วิ่งสัตว์ป่าไง
ใช่ไง
มันอันตราย
นะ อะไรนะ
แน่ใช่ไหมบ่นอะไรเขาอะ
น้องใหม่นี่
อืม
จะแอบชอบเขาอย่างเดียวเลยมึงนี่ร้ายนะ
ใช่ไหมคุยอะไรก็เข้าใช่ไหม
อย่านะอย่านะ
ดีนะพี่ใหม่นะ
อะ สนใจไม่ไหวอ่ะไปละไปไปเดี๋ยวนี้
ทนใจไม่ไหวมึงก็มาอยู่เนี่ย
ยาไปไม่ไหวละเอาไปไม่เอาตอนนี้
เดี๋ยวใส่นิดใส่หน่อยแก้มแดงแล้วนะ
เหมือนเหมือนน้าผมจะหาเห็ดวะ เออนี่ก็ น้าผมมาหาเห็ดนะวะ เนี่ย
ได้เลยพี่
อืมนู่นไง
แก
นู่นอยู่นู่น
เออ
อืม
จอนี่คือก็ นี่คืออะ
เขาได้เห็ดป่ะนี่ก็
ได้พี่พี่พี่
เขาน่าจะได้นะนี่ก็
กองเพียงวะ
น้าน้าผมเขาไม่ออกกล้องดูเข้าไปละ
เขาไม่ค่อยพูดด้วยเขาเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วย
ไม่พูดไม่จาเลยเลยอ่ะไปไหนก็ไม่รู้แกมาดูว่าเราทำอะไรอ่ะ จะชวนแกกินก็แกก็คงไม่กินกับพวกเรา น้าผมแกไม่ใช่
พี่ใส่ลูกชิ้นเลยนะพี่
หืม
ใส่ลูกชิ้นเลยนะ
ใส่ไปดิ
มันเดือดแล้ว ก็ใช้หมดเลยนะ
แล้วแต่มึงอ่ะมึงจะใส่หมดก็แล้วแต่
พี่วินก็กินเยอะอย่างนั้น เข้าหมดไปกระมัง
บอกเลย ชีวิตนี่จานนี้น่าเหนือละที่ที่ชมพูอะ
เอาไม่ได้จะเข้ากับช่วงนี้มองให้ดู
ของต้นเลย
ไม่เอาไปอ่ะ
ทำพ้นแล้วเนี่ย
เขาน่าจะคิดถึงน้องนั้นนะ
แสดงว่า แกงเราแม่งน่าจะหอมอ่ะน้าแม่งเธอต้องเดินมาดูอ่ะ
อือหือ หอมจริงพี่
ไม่ได้มี
ของจริง
ฮะ
ไม่ได้มี
เดี๋ยวให้ผมนะ พี่แบงค์เขาถามว่าเขาไม่เคยเจอผมเลย
ผมไม่เคยเจอเองก็เจอไปคลิปหนึ่งแล้วด้วย
นี่หอมจริงพี่หอม
มีทั้งตัวแบบนี้มีตัวแค่ ไม่ได้เลยไม่ให้เลย
อ๋อเขาเขาบอกเขาไม่ได้มองผมเลย เขามองแต่พี่ เขาบอกเขาไม่เคยเจอผมเลย
อืมนี่หม้อหนึ่งเต็มเต็ม
โอเค
ไง
ให้เขาชิมมาพี่ให้ชิมป่ะ
ทุกคนผม ยังไม่คิดว่านะไม่ทราบว่าซีก็
อืม
เออ
ซีป่ะหมอ
เออ
ผมถามว่าขอดูหน้าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้พีเอฟซีดูหน่อยเขาบอกไม่ได้เลยอะ เต็มหม้อเลยเดี๋ยวรอให้มันเส้นนิ่มกว่านี้ น้องวิน เส้นนิ่มร้อยเดือดกว่านี้ก่อนหน่อย นะ
อืม
น้ำของเขาไปไหนหรอวะ
อืม หอมชื่นใจ
น้องใหม่เองสนใจจะเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
พรุ่งนี้เราก็ต้องกลับไปไงพี่
กลับดิพรุ่งนี้กลับแล้ว หรือว่าเองจะอยู่ก็ได้นะวิน
ไม่อะไม่อยู่
หิวน้ำ ตั้งกล้องตรงนี้ดีไหม
ได้อยู่
พี่ตั้งกล้องตรงนี้ใกล้ๆดีกว่า เดินถือไปเดินถือมาเมื่อยชิบหายวะ
เขามองใหญ่เลยพี่ เขาไม่เคยเห็น
ก็เขาไม่เคยเห็นเขาก็มองเป็นพี่พี่ก็มอง
แล้วผมยังมองเลย
มองเขา
มองลูกชิ้นพี่
มองเขาแล้วมองลูกชิ้น
อืม
มองลูกชิ้น
พวกมึงนี่นะคิดไม่ดีเลยนะ
ไม่มองลูกชิ้นไม่ได้มองเขาพี่
ให้เข้าอีกก่อนก็ได้วิน
อะไรนะ
ให้เข้าอีกก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
เออแค่เขากินก่อนไง
ให้เขากินก่อนให้เขาชิมก่อนให้ผักมันสุกดีๆก่อน
น้องวินนี่พร้อมจะล้วงอย่างเดียวเลย
ล้วงใส่หม้อเลย
ถ้าถ้าร้านนี้น้องวินล้วงเนี่ย ล้วงกินเนี่ย
เออแต่แต่น้องวินล้วงเนี่ยน้องใหม่ไม่ล้วงเลยเหรอ น้องใหม่นี่คัดหมดเลยนะ ไม่น้ำพี่มา
ไหน
ไม่เห็นอยู่
เออน้าพี่เรียกมาเขาก็ไม่มาออกกล้องหรอก เขาเดินหาเห็ด
อืม
ไปขอเห็ดเขาต้มกับมาม่าดิ
เออเออ
สักดอกสองดอกเดี๋ยวตัวบัวย้อนเนี่ย
เออจอ ไอ้ที่เอาชื่อมาเหรอ
น้าเขาให้จะดูหน่อยสิเหรอ ผมถามว่าขอถ่ายได้ไหมเขาบอกไม่เอาเขาไม่ถ่าย
เขาใส่หัวเลยนะ
ไปใส่หัวเลย
เขาใส่หัวดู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  เขาไปแล้วน้าผมเขาไม่ให้ถ่ายนะทุกคน
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อนล้างก่อน ล้างก่อนน้องใหม่ล้างให้สะอาดนะ ล้างก่อน
ล้าง
ไงนี่ไง
ทำไมมึงไม่ล้างตรงแม่น้ำใหญ่ๆวะกูก็งงกับมึงว่ะ
ตรงนี้แหละสะอาดสุด
เขาบอกว่าล้างก่อนนะนะเขาบอก
เหมือนแน่
อย่างมึน
มึนมึนน้องวินเอาถุงมาม่าออกเดี๋ยวเห็น ใช่เดี๋ยวเห็นโลกุ้งโลโก้
โอ้พี่เดือดวูบเลย
เดี๋ยวใส่เห็ดก่อนน้องวินจะอร่อยกว่านี้
ถ้าเป็นโลโก้เตาแก๊สด้วย
ไม่เป็นไร ลัคกี้กรีนนั่นน่ะ
อ่าพี่อ่านเนี่ย
นะ
พี่ยังอ่านเหรอ
อ่านดิ กรีนก็แปลว่าสีเขียวไง
ไม่
แต่มันเป็นสีดำ
ไม่ได้พี่ไปอ่านตอนเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ติดแบรนด์อ่ะ
ไม่ติดไม่ติดหรอก
โอ้พี่เขานั่งรอแล้ววะ นั่งรอเลย
ก็ขอว่ากูเนาะ
อ๋อ
โอเคโอเคผมบอกเขาใจเย็นนิดหนึ่งน้องใหม่พอแล้วมั้งพี่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เน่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 
ไม่เอาคนยังไง
เขาได้ใส่ลงไปในหม้อเลย
อีกช็อตนะ
นี่เลยครับทุกคน
ใส่ลงไปในหม้อเลย
ใช่ไหมฮะ
ได้หน่อยเดียว
ใส่ละ ดู
เขาบอกว่ามึงล้างไม่เกลี้ยงอ่ะ
เอาพี่เวียงมาไว้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ
ก็ไว้ล้างน้ำใหญ่ก็ไม่ล้าง
ถ้ามึงล้างตรงน้ำไหลลงมาใหญ่ๆมึงได้กินแล้วป่านเนี้ย
มึนเกิน
ใจเย็นน้องวิน
เห็นมันไม่ค่อยดีมันเละเอง
ไม่ผมควร ผมควรพี่
เดี๋ยวเขาให้คำเดียวเลย
เห็นมันไม่ค่อยขึ้นไงโอ้พี่ไม่กล้าหาแล้ว
โอ้พี่ลูกชิ้นนี่
พี่มารอบหนึ่งพี่หา
พี่ลูกชิ้นอยู่ในถุงนั้นเล็กนะแต่มันยังโอ้โห
พี่แม่งไม่กล้าวะมารอบหนึ่งแม่งหลงป่าทีโอ้โหไม่ไหวจริงเกือบตายอ่ะน้องวิน
อืมนี่
เจอเจออะไรนะ
ว้าวใส่ลงไปเลย
เห็นไหม
ใส่ไปเลย
ลูกชิ้นตัวเบลอ
เออ
ตอนเบลอ
คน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 
เอออะไรตกอ่ะ
เดซี่มั้ง
เอ้ยพี่
ไหน
สายตกนี่นะ
สายจากอะไรอ่ะ
สายตก
เราเราเดเล่นโซ่ละกัน
อ๋อ
อ๋อตาย
อ๋อทรายแบบนี้นี่เอง
น้องวินโคนคน เดี๋ยวอย่าคนให้เล็กกันนะ อ่า
โอ้
คนไปเรื่อยๆ
พี่วินบอกว่าขอหมอได้ไหม
พี่วินบอกขอหม้อไม่ได้หรอก
ใช่ แล้วเราพี่ใหม่ก็ต้องเป็นใบตองวะพี่ใหม่ ดูผมไปเด็ด
เลซี่กล้วยแล้วข้อในหม้อ
ซีโม จุบะมึก เขาเตรียมจานเรา ที่ยังไม่เศร้า
นั่นน่ะมี เขาบอกเดี๋ยวเขาไปล้างจานก่อน เนี่ยดูเนี่ยเขาขยันนะทุกคน
พี่น้องวินจะทำให้อะ
แทนที่น้องวินจะไปล้างนะ
เขาไม่มีลูกมีผัวเหรอพี่
น้องน้องวินลองชิม
อะไรนะ
เขาไม่มีลูกมีผัวเหรอ
เองว่าเองเห็นลูกผัวเขาปะล่ะ
อืม
เออ
เคยมี
เขาบอกว่าพี่สาวเขาสวยกว่านี้น้องวิน
ใช่อ่ะ
ใช่
น้องวินสนใจเปล่า
พี่ไม่สนอ่ะ
เนี่ย
นี่ไง
ยังไม่ได้เจอไง
จะเป็นน้องใหม่นะนั่นน่ะ
แล้วถามว่าแล้วถามว่าพี่ต้าเขาสนใจน้องวินเปล่าอย่างเงี้ยก็ก็
ไอ้นั่นถามว่า อ่ะน้องใหม่เขาสนใจเราเขาไม่มองเลยไงอ่ะ
เขาสนใจพี่นันไง
เนี่ย เขาสนใจเลยพี่นันคนเดียวเขาบอก
เขาไม่เขาไม่มองน้องใหม่ด้วย น้องใหม่ทำอะไรไม่
แล้วพี่สาวเขาอยู่ไหน
ใช่เขาแล้วพี่
ฮะ
ใช่เขาแล้ว
สุกยังอ่ะ
ถูกแล้ว
สุกก็ตักให้เขาก่อนเลย
พี่สาวเขาอยู่ไหน
อะไรนะ
พี่สาวเขา
พี่จะไปรู้เหรอพี่ก็ยังไม่เคยเห็นเลย
เออต้องเรียกเขาอะไรพี่
น้องเขาอายุเขาอายุเยอะกว่าเอง
เออเนาะ เออเนเออเนออุชิเลย
ถ้าไปอยู่
ฮะ
ก็ไปอยู่
ก็ไปอยู่ อยู่ใกล้นะแต่มันก็ต้องเดินไปไกล
เดินดิ
เอาเรื่องอ่ะ
เออไกลมือแล้วด้วย
ลืมลืมมี
ทุกคนในกล้องผมเนี่ยสว่างนะแต่แต่จริงๆเนี่ยมันใกล้มืดเลยนะดูดิ
เราปรับแสงเอา
บาดแสงเอา ไม่เป็นไร
โอ้
อร่อยอร่อย
โอ้ยเลยโอ้ย
ใจไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่วินไม่ไหวแล้วขอมอนเลย
ตักลูกชิ้นอะไรให้เขาเยอะๆนะ
งั้นเขาตายเองพี่
เออให้เขาตักเองกูดา
ฮะ
เดือดด่าลูกชิ้นนี่เดือดอาวะ
แบบนี้ปืน
แล้วก็อ้อเดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยวมันเนี่ย เดี๋ยวคลิปเดียว
เยอะ
เออพี่วิน
เราอะต้องให้เขากินเยอะๆเพราะเราอะกินบ่อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวครับเนี่ยกระดูกเลย
เขาตัวผอมหมดแล้วนั่นน่ะ
พี่ไม่เวอร์นี่กระดูก
เอาร้อนนะ
น้องใหม่มึงไปว่าเขามีแต่กระดูกมึงก็มึงก็ชอบเขาเหมือนกันอย่าอย่า
ผมว่าไงพี่
แอบชอบเขา
ผมชอบนั่งนานในดีนั่งคุณนะ
อืมแต่เขาชอบน้องนัน
เสียใจอ่ะ มันนั่งนั่งเศร้านะนั่งเศร้า
ไม่ต้องร้องนะ
ทำเองเปล่า
เออเอา เอาไงเอาไปทำอะไรดิ
น้องใหม่ไม่ต้องร้องนะ
พูดเยอะ
น้ำตายังไม่หยุดร้องกันหรอพี่
เดี๋ยวชินเอาลูกหลือพ่อคุณนี่
เออตังค์ให้ใจเย็น
อ๋อไปเลยพี่
นั่งลงใจเย็นนั่งลง
เอาเลยพวกเองกินเลย
พี่ไม่กินแล้วพี่
ห้องหมดแล้วอ่า
เอาเลยเอาเลยพี่
ไม่ไหวแล้ว
พี่ไม่กินมาม่า
ตักก่อนเลย
ไม่ไม่ให้
อันทองแหละ
ไม่
ไอพี่เพื่อนน้องมึงกินในหม้อพี่
เขาขอในหม้อแล้ว
น้องวีเองจะกินในหม้อเหรอ
ใช่แล้วพี่
ก็แล้วแต่
เฮ้ยร้อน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 
เขาไม่ชอบจานด้วยเขาบอก
ไม่ชอบจาน
ใจเย็น
เออพี่ว่าพี่ไม่ถ่ายพวกเองอะ พวกเองถ่ายบ่อยแล้วถ่ายน้องเขาดีกว่า ตอนน้องเขากิน
ไปเลยนะพี่ใจเย็นนะ
ไม่รอดนะไม่กล้าไปที่
อืม
นอวิเดวินี่เต้ก็ว่า
อ่า ยิน
ผมถามว่าเขากินอร่อย
กินเลยพี่
กินไหมพี่แบงค์
ไม่กินพี่ไม่กินกินเลย
โอ้พี่วินบอกอร่อยเลยกัน
พอแล้วน้อง
ดีจังว่า
พอแล้ว
ดีจัง
นี่
นี่
เลยผมกลับแล้ว
นี่ นี่เลย เอาเลย
ท่านจะเลยชินรู้ตับมือคนเดือเดือ
โอ้พี่ผมเจอที่นั่งดีๆเลยเอ้ยพน้อยถ้าตัวเองตลอดเหรอ ก็ไม่ได้ลง
เลยชินเลือดเดือเพื่อนเพื่อน
เนี่ย
สนุกกินในหม้อเลยพี่
แล้วแต่เองจะกินในมุงในหม้อก็แล้วแต่เองจะกินตรงไหน
ใจเย็นนะน้องไป
โอ้โหน้ำมันนี่อิน
ก็ได้หมดอ่ะ
นี่ครับทุกคน
ใช่ไหม
ไม่อ่ะ
มันเด็กไปไหน
แล้วเจ้าก็จะ
เออ
มาเลย
นี่
อ่ะ
บาดา เราเลยอยู่อ่ะ
ตัน นี่
เฮ้ย
โอเคเหรอ
เออ
มาเลยอะไรนี่ บริ
นี่ที่โม้ที่
พี่แจงไม่ให้พี่กินบ้างเหรอ
เทน
ฮะ
ไม่ให้พี่กินบ้างเหรอ
พี่ไม่กินพี่ไม่กินมาม่า พี่กินข้าวเสร็จแล้วพี่ไม่กินหรอกมาม่าเมอเม่อ
เฮ้ยมา
แล้วฉันนอนลูกนี่
นี่นี่
พี่รู้ป่ะพี่อะไรดิชิ้นอะ
เนี่ยกินได้ลูกชิ้นได้อ่ะ
น้องใหม่เอาแต่ลูกชิ้นเลยเหรอ
โอ้ร้อนวะ
จริง
ไหนไหนไหนทุกทุกคนดูน้องใหม่ดูน้องใหม่ น้องใหม่นี่
ผมได้หกก้อนลูกศิษย์ไม่ได้หกก้อน
น้องใหม่นี่จะป้อนเขาให้ได้เลยนะเว้ย
ไอ้ไม่ได้สิบพี่
อืมอะไรอะ
อร่อยไหม
อร่อยเลย
อร่อยก็กินเข้าไป คุณหัววิก่อ
อืม
วิอย่าหมอ
อืม
ผมถามน้องเขาน้องเขา
ทำไมไม่กินอ่ะพี่
พี่ไม่กิน
เนี่ย
ผมถามน้องเขาว่าอร่อยไหมน้องเขาบอกอร่อยมาก เป็นไงน้องหลง
ร้อนอ่ะ
กับบรรยากาศสุดไหม
ไปเลยพอไปขึ้นดาวอ่ะ
มึงเนี่ยมึงกินเนี่ยมึงก็ต้องไปนั่งใกล้เขานะมึงฉลาดนะมึงเนี่ยไอ้ใหม่
ไม่คิดไม่คิด
ไม่ไม่จะกินเขาเข้าไป
มึงมึงไม่ต้องไปขอกินของเขานะ
โอ้มันตักไปสิบพี่ลูกชิ้นอ่ะ
ลูกชิ้นนะนะ
ใช่
เออ
ผักไม่ให้หมดเลย
ฮะ
ผมยังไม่ได้ผักจะกิน
ผักอะ อืม น้องวินมีผักว่าเอาไปให้น้องหลงนี่น้องหลงอยากกินผักอะ
ไม่มีเลยพี่
เออผักน้องเขาตักไม่หมดเลยด้วย
อ๋อ
อืม
ถ้าถามว่าผมกินผักด้วยเหรอ
อะไรนะ
ถ้าถามว่าผมกินผักด้วยเหรอ
อาจารย์อ้อเยอะแต่ดัวอาจารย์อ้อเยอะ อาจารย์อ้ออาก็เดือแต่ดัวนี่
อ๋ออายเหรอ
มันเป็นอย่างเหรอ
เออจดซอ
เออจะดู
อืม น้องอะไรอีก พี่เยอะ
โอ้ยก็
เอามาเอาไปกิน อ่ะ
เนี่ยพี่ใหม่ป้อนกันด้วย
เย็ดเย็ด น้องใหม่ป้อนเขาด้วยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ไปปลาก่อน
เป่าด้วย
เนี่ย เหม็นดีฟันหมดแล้วนะ
มึงเป่าแต่มึงกินเองเนี่ยนะ
อ่าเอาดิเอาดิ
เฮียหมอเฮียดอเฮียจะดอ น้องใหม่เอาดีๆดิจะป้อนเขาก็
นกแรกนะ
กูหลอก
วันนี้อะไรอีอ๋อเหรอ อีอ๋อแล้วกูเนี่ย
ก็เดี๋ยวโอ้โอ้จันนี่โชเดี๋ยวดวะ
อีเอาไปเอา
มาเดี๋ยวดวะ หนากว่าเดี๋ยวนี้
นั่น
มาเฮีย เดอคี เออวิลลี่
เนี่ยพี่ใหม่เขินเลยพี่ใหม่
เป็นไงน้องใหม่ เขินเลยดิ
พี่ใหม่แก้มแดงหมดแล้ว
โหน้องวินก็ใช้ช้อนเป็นภาชนะใช่ไหมเนี่ย ไหนช้อนเป็นภาชนะอย่างนี้เลย
ไม่มีจาน
อย่างนี้เลยเหรอวิน
ได้
แต่นี้เหรอ
โหแน่นอนแน่นอนแน่นอนเอาโฟมเลยนะ โอเคแน่นอนจริงๆ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมก็ และทุกคนผมบอกให้นะที่เนี่ย ที่เนี่ยนะผมเนี่ยคือโคตรเก่งเลยนะผมบอกเลยให้ฟังคือเขาใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเขาสามารถดัดแปลงมาแบบเสียบชาร์จกับโทรศัพท์ได้นะแต่ว่า iPhone นะไม่ได้นะทุกคน iPhone มันไม่รู้เสียบแต่ถ้าเป็น Android มี ก็เลยต้องเอาแบบ power bank มานะ เราเสียบเสียบชาร์จทาง power bank อะได้ชาร์จแบต power bank ดีมากเลยนะ
อืม เราจัด
อร่อยไหม
เรามีอัมเบิร์นะ
เบิร์ดที่ไหนหมดหม้อแล้ว
เออ
เหรอ
แค่แม่เจ้าคุณชินไปก็มันจะหมด ลูกชิ้นก็จะหมดแล้วอ่ะ
เห็นได้ดิ
ไม่รอเนื้อนะรอแต่ลูกชิ้น
อ่าเราจัด
จริงพี่ใหม่
มา
อืม คือตอนไม่กินไม่ทายมั้ง
พี่กินมาม่าเยอะไม่ได้
เออใช่ผมลืมไป
อยู่ในป่ามันไม่หิวพี่กินข้อลอยอยู่ในป่านะ
ฮะ อะไรนะ
อยู่ในป่ากินข้อลอย
อยู่ในป่ากินอร่อยใช่อยู่ในป่ากินอร่อยจัดเลย
ไม่อยู่ในบ้านกินได้ยังไงไม่รู้ข้อลอยมากเลย
ถ้าอยู่ในบ้านกินไม่ค่อยอร่อยแต่ถ้าอยู่ในป่ากินอร่อย
เฮ้ยมึงยัง
น้องใหม่ยังไม่อิ่มเหรอ
อืม นี่ว่ะ โอ้
โอเคนะทุกคนครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมเองก็จะต้องขอลา พี่พี เอฟ ซี ทุกคนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวผมจะมาหาเขาบ่อยๆ แล้วก็เอาเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ย
มากิน
มาฝากเขาอีกนะ เดี๋ยวมีโอกาสมาอีกป่ะน้องวิน
มาเถอะ
น้องใหม่ด้วยมาป่ะ
มาดิเชิญมาอร่อย
น้องหลงมาไหมน้องหลงอ่ะ
มาเนี่ย
มาใช่ไหมโอเคทุกคนยังไงวันนี้พวกเราก็ ขอลาไปก่อนนะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีด้วยครับผม